เดี๋ยวพวกเขา
ลูกนี้
แต่จากฟรีคิกโยนเร็วมาเนี่ยยศพล ออกมาตัดได้แล้วสวนกลับทันทีครับข้างในรออยู่แล้วเชโปวิชเชโปวิชโล่งๆเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาโกเชโปวิชครับ
โอ้โหนาทีที่สิบสามครับมาโกเชปวิชเบิกสกอร์แรกให้บุรีรัมย์ขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ จากการ
ชมเลยครับออกบอลเร็วแล้วมาจนถึงสุภชัยเปิดเข้าไปตรงนี้แต่งนิดนึงครับแล้วก็ยิงเข้าไปไม่ยากครับ ย้อนสอนกลับแบบเจ็บแสบเลยครับบุรีรัมย์
นี่ครับจังหวะล้มตัวจะขวางแล้วครับแต่ว่าเหลี่ยมดีกว่าครับเชปวิช สันเพชรพยายามจะ ตัดจังหวะของเชปวิชแล้วครับแต่ว่ามันนี่มันไปเข้าทางเชปวิชอยู่ดีครับแล้วสุดท้ายก็ตวัดยิงหนีมือธนทรเข้าไปครับ
สายโค้งหาประตูนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ สองศูนย์ โอ้โห สูงใหญ่กว่าเห็นเห็นครับอภิวัฒน์มั่วลำหินครับ
นัดนี้มาอีกแล้วครับจังหวะเปิดของกิดี้คานยกแล้วตกใส่หัวพอดีครับ ไม่มีตัวประกบเลยครับยืนห่างไปนิดนึงครับ
อดีตเยาวชน สิบเก้า ปีทีมชาติไทยนะครับอภิวัฒน์มั่วลำหิน เล่นจากปทุมคงคาอีกหนึ่งคนนะครับคนนี้เนี่ย แต่ไม่แน่ครับลองดู ขันยุบ เลือกยิงครับเอ้าบอลตกแล้วตามซ้ำเรียบร้อยเลยครับ สามศูนย์ โอ้โหจริงๆจังหวะ โอ้แล้วเป็นอภิวัฒน์ครับประตูที่สองเขาแล้วครับเกมนี้
อภิวัฒน์โง่ลำหิน จังหวะแรก กิติคันยุกยิง ถือว่าเบาเลยครับจังหวะแรกแต่ว่า พอรับแล้วบอลมันสองแตกนะครับ แล้วอภิวัฒน์อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับแล้วโฉบเข้าไปถึงคนแรกครับสุดท้ายยิงสวนตัวธนทรเข้าไปครับโอ้โห จังหวะนี้ธนทรก็ถือว่ารับไปเต็มๆครับ บอลมันตกพื้นแล้วกระดอนทำให้รับยากนิดนึงครับเสียจังหวะไปครับ ทำให้รับกระชอกแล้วสุดท้ายโดนอภิวัฒน์กิดีคันยกรับหน้าที่เหมือนเดิมครับฟรีคิกทางฝั่งซ้าย
หยอดเข้ามาประตูที่สี่อย่างไม่มาครับอืม
ได้เป็นลูกเตะมุมครับกิดีคันยกรับหน้าที่เหมือนเดิม
แล้วก็เรียบร้อยได้ไหม สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แน่ๆโอ้โหแต่เป็นสลายุทธสมพิมพ์ครับ กำลังจะเสียวว่าเป็นแฮตทริกซะแล้ว
ดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะเปิดโค้งเข้ามาแล้วก็โอ้โหตกใส่หัวสรายุทธสมพิมพ์คนดีกดลงไปแบบนี้ ธีรนันท์ยืนเฝ้าเสาอยู่ก็จริงแต่ว่าด้วยความแรงครับ
นะครับรัตนากรใหม่คามิ
ทำให้
แล้วก็รวมไปถึงทางด้านของคิดิคันยุคแล้วก็เชโปวิชด้วยนะครับอ่าครับจบครึ่งแรกครับสี่ต่อศูนย์เดี๋ยวดูครับว่ารายชื่อบรรดาที่เอ่ยไปเนี่ยจะมีใครได้พักในครึ่งหลังด้วยหรือเปล่าเพราะสกอร์ค่อนข้างเยขาดเลยนะครับเจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำสมุทรสงคราม เอฟ ซี ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับ อันดับหนึ่งกับสองเพื่อการันตีรอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับแต่ว่า
เปิดมาด้านข้างก็ไม่ดีแล้วเจอทุ่มเร็วครับกรกฎไล่เส้นขึ้นมาแล้วเชปวิทเล็งไปแล้วโอ้โหพยายามจะโหม่งเปลี่ยนทางแต่ว่าโดนบางไปนิดนึง
โอ้โหลูกนี้นี่เดี๋ยวพยายามมาเนี่ย
แล้วขนานเส้นขึ้นมาด้วยครับ สุภชัยหลุดมาแล้วแล้วมีเวลารอที่จะเล็งว่าจะเปิดให้ใครแต่ว่า สุดท้าย
ฟาวล์สิครับจุดโทษครับ
ได้จุดโทษครับโอ้โห ครับจังหวะหลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายจังหวะแรก เล็งแล้วหาไม่เจอเพื่อนเลยเลือกที่จะไปเองนะครับแล้วสุดท้ายแตะลอดขามาแล้ว ได้ฟาวล์ครับสุดท้ายฟาวล์แบบนี้ในเขตโทษก็ จุดโทษเลยครับ เป็นสันเพชรนะครับที่ไปดักฟาวล์ลูกนี้
ใช่ครับ นพเดชเมืองงามครับผู้ตัดสินนาครับให้สัญญาณ สุภชัยใจเด็ด เอายิงข้ามคานครับโอ้ดูนะครับ โอ
ดินนะครับบริเวณจุดโทษแล้วกลายเป็นช้อนโดนใต้ลูกข้ามคานออกไปนะครับนี่ครับย้อนกลับไปดูอีกครั้งโอ้โห
้ อืมลื่นครับ
เท้าหลักเท้าซ้ายเนี่ยครับมันวางแล้วมัน
รัตนากรเก็บได้นฤบดินทร์
หลัก
นฤบดินทร์ข้างในโล่งๆของรัตนากรสุภชัยชนเสาอีกครับโอ้โห ดูเอาเลยครับสุภชัยใจเด็ด วันนี้มาลุ้นตรงนี้ของ
ยิงแล้วยิงอีกก็ยังไม่เข้านะครับจุดโทษก็ยิงข้ามคานแล้วจังหวะนี้ครับจังหวะตัดมาให้ของรัตนากรแล้วยิงเร็วทันทีเลยครับแต่ว่าบอลไปชนเสาอย่างน่าเสียดาย
ด้วย นฤบดินทร์ก็มาเรื่อยๆสุภโชคแหวกมาเองสุภโชคเลือกช่องไหนเลือกสุภชัยอ่าครับมาครับประตูแรก วันนี้สุภชัยใจเด็ดครับ
เอาจนได้ครับสุภชัยใจเด็ดห้าประตูต่อศูนย์แล้วเป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเขาในทุกรายการด้วยนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้นี่ ได้ทั้งจุดโทษแล้วก็หลุดเดี่ยวนะครับแต่คราวนี้ไม่พลาดแล้วครับ จังหวะแทงให้ของสุภโชคสารชาตินี่ครับมาตามพื้นที่ว่างแล้วยิงจังหวะแรกทันทีครับส่วนตัวธนทรเข้าไปครับ
ก็จะจ่อแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหเรียกว่าพลังงานของผู้เล่นสมุทรสงครามก็ เบาบางลงไปแล้วด้วย มาครับ ประตูที่จะสร้างความมั่นใจต่อไปของอิสมาตุลาเยฟ โอ้โหตรงกลางพื้นที่ จี้เข้ามาเองก่อนครับอิลฟานช่องไหนอิลฟานเลือก สุภโชคโอ้โหแตะหลุดดื้อๆแล้วก็ไหลมานิ่มๆครับเรียบร้อยครับประตูที่หก กิดี้คานยุคครับ
นะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งจังหวะเหรียญจี้เข้าหาแล้วก็ขาหนีมาได้ครับ หลุดตัวประกบมาหมดเลยครับแล้วสุดท้ายกีดี้คันยุกยืนโล่งๆ ใช้เวลาจับแต่งนิดนึงครับเพื่อความชัวร์แล้วก็ สำเร็จโทษลูกนี้เข้าไปครับ หกต่อศูนย์เลยครับ ปลดล็อกได้สำเร็จครับ
อ้าวเอาสุภชัยออกเลยครับไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ตัดกลับมาเป็นเตะมุมของกีดี้คันยุกครับ
เปิดมาสะบัดมงโดนใคร ประตูที่เจ็ดมาแล้วครับเป็นนฤบดินทร์หรือนฤบดินทร์ครับ แหม
ดินวีรวัฒโนดมนะครับ นาทีที่แปดสิบ นี่ครับบอลตกมามีเช็ดนิดหนึ่งอภิวัฒน์มารออยู่ที่เสาไกลนะครับแต่ว่าบอลมาไม่ถึงบอลมาถึง นฤบดินทร์ก่อนนะครับแล้วก็เก็บตกจังหวะสองครับไม่พลาดครับ
คือจังหวะเช็ดมาธนาธรก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับเขาตะปบออกมาแล้วครับ แต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วนั้น
อืมยังไม่ใช่ครับเป็นรัตนกรใหม่คามิครับรับหน้าที่เล่นลูกฟรีคิกลูกนี้แล้วโหม่งเข้าไปจนได้ครับเป็นอภิวัฒน์มั่วลมหินแฮตทริกสำเร็จครับนาทีที่แปดสิบห้าโอ้โห
เอาจนได้ครับยิ้มแห้งๆเหมือนกันเขินนิดๆลูกมงสามประตูนะครับอ่ะลูกมง
ก็แผลงฤทธิ์จนได้ครับอภิวัฒน์มั่วลมหินจังหวะเติมขึ้นไปเล่นลูกเซตพีซเนี่ยครับโอ้โหแล้วบรรจง เหมือนจะตั้งใจหยอดให้อภิวัฒน์เลยนะครับแล้วเนี่ยครับ อยู่ในตำแหน่งที่ถูกที่ถูกเวลาพอดีครับมีสรายุทธสมพิมพ์รออยู่ข้างหลังก็จริงแต่ว่า อภิวัฒน์บอกว่าลูกนี้ขอเองนะครับ
ชัยภูมิอยู่ไหนครับ มาอีกครั้งหนึ่ง เอาไปสกัดไม่ดีไปเข้าทางคันยุก ทะลุช่องมาสุภโชคมีไหมอาละครับ มาจนได้ครับประตูของสุภโชค เก้าศูนย์ ครับ
จะเช็คเป็นขวัญใจนะครับ นี่ครับจังหวะคีรีคันยกโอ้โหจ่ายมาแล้วหลุดทั้งแผงเลยครับแล้วสุภโชคก็นิ่งพอที่จะแปรสวนตัวนุชิตออกเข้าไปได้ครับนี่ครับ โอ้โหลอดขาด้วยครับ
ลอดขาใช่ครับจับจังหวะเลยครับ
อืมรอจังหวะนุชิตล้มตัวนะครับแล้วก็เลือกที่จะยิงลอดขาเข้าไปครับนิ่งมากครับสุภโชค
สบุญมีฤทธิ์ สองหนึ่ง ครับโอ้โห นาทีก็ใกล้ใกล้เคียงกับคู่ของเราเนี่ยแหละครับ
อาจจะไม่ต้องถึงต่อเวลาก็ได้นะครับเชียงราย
นะครับ และคู่ของเราครับ ช้างเอฟเอคัพ สองพันยี่สิบ นะครับรอบ หกสิบ ทีทีมสุดท้ายครับเป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นครับผลงานสุดหรูเลยวันนี้เปิดบ้าน เอาชนะนี่ครับ ทางด้านของสมุทรสงครามไปเก้าประตูศูนย์นะครับอภิวัฒน์เนี่ยมาไหว้เรวัตมีเลียนนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าจอมเก่าจริงๆครับเรวัต เก้าประตูต่อศูนย์ครับเป็นแฮตทริกของอภิวัฒน์อ้วนลำหินด้วยครับเมื่อสักครู่